พาวครับดูแลครบ จบที่เดียวครับฟิล์มใสกันรอยแลบสี car detailing นะครับฟิล์มนิรภัยฟิล์มกรองแสงก็โทร 0922406666 โดยเสี่ยโตโต้
ผอ.ไก่ครับผอ.ไก่เมืองหนองบัวมาถอดมงคลให้ดอกไม้แดงครับหนองบัวลำพูส่วนพายุทรายก็ผู้จัดการค่ายมวยโชติบางแสนแล้วครับ คุณไพโรจน์คุณพิโชติใจจันทร์ครับคนเมืองน่านแล้วครับ โชติบางแสนมาถอดมงคลให้กับพายุทรายโชติบางแสนครับทีมงานมาหมดนะครับ เสียเต่าลาดปลาขาวนี่ครับมาชุดใหญ่เลยทีเดียวครับ
เอาละครับมาดูกันครับ ยกแรกครับ คู่ที่2ของเราครับ ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับทั้งอายุสัดส่วนครับแล้วก็ส่วนสูงครับ ซ้ายมาขวาคืนไปครับทางด้านพายุทราย
ไม่เคยชกกันมาก่อนแต่ว่า อยู่ในชุดเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับในสังกัดของศึกเกียรติเพชรซ้ายกับขวาครับ ดอกไม้แดง ชกที่อ้อมน้อยเอาไว้ก็แพ้โปเต้กอการลวกเอาไว้ครับแต่ว่าล่าสุดไปชนะน็อกสิงห์พยัคฆ์ที่ ทูปเตมีดอนเมืองมาส่วนพายุทรายล่าสุดก็ไปโชว์ฟอร์มชนะแดนกาหลงมาแบบเชือดเฉือนเลยทีเดียวครับ ชกที่ราชดำเนินวันนั้นครับ วันนี้มาเจอกันนะครับดอกไม้แดงกับพายุทรายปาดหัวตัวเท่าเลยครับสรีระรูปร่างครับ
แข้งขวาไปครับพายุทรายถีบขวาครับ ดอกไม้แดงถีบขวาคืนมาบ้างครับเสียหลักเหมือนกันครับ ซ้ายมาครับทางด้านดอกไม้แดงครับ คราวที่แล้วถ้าจำกันได้นี่ ทำผิดกติกาหลายครั้งเลยโดนเตือนแล้วก็ถึงกับแพ้ไปเลยครับดอกไม้แดงครับ
วันที่ว่าชกที่ กับโปเต้นะ
ใช่ครับ
ที่อ้อมน้อยเนี่ยครับ มาวันนี้เอาใหม่อะไรที่เป็นบทเรียนอะไรที่มันทำท่าจะฟาวก็ไม่ต้องทำครับนักมวยฮะมันตัดปัญหาไปเลยครับ นี่ฮะวางซ้ายครับ ดอกไม้แดงนะแพ้โปเต้แต่พายุทรายเคยชกกับโปเต้พายุทรายเคยชนะโปเต้ครับแต่ว่ามวยไทยไม่ใช่บัญญัติไตรยางนะ
เทียบกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับ เปรียบเทียบได้แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เปรียบเทียบแน่นอนครับซ้ายหลุดและขวาคืนครับ
มวยซ้ายกับมวยขวาระวังกันเห็นเห็นเลยครับ ด้านดอกไม้แดงนี่ชื่อมาก่อนตัวครับเด็กคนนี้ครับ มวยซ้ายครับ พายุทรายมาก่อนก็ชื่อนนทชัยครับ นนทชัยจะเปลี่ยนเป็นพายุทรายก็ ว่าดูจะมีฟอร์มดีขึ้นมาแล้วครับ
ขยับไปก่อนครับ ตั้งไว้ปัดน่ะ เกือบเสียหลักครับแล้วก็เตะเสยขวาไปครับท่านั้นพายุทราย
อยู่กับผู้ใหญ่วีวอสุขสันต์นะครับซ้อมที่ค่ายวอสุขสันต์อยู่ที่บ้านปากดุกตำบลปากดุกอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมีฮะโอ้โหวืดเหมือนกันครับพายุทราย หลบนิดเดียวครับมาเฉียดเฉียดฉิวไปครับ มวยคนนี้มีแข้งซ้ายกับแข้งขวานี่แหละครับดูกันดีๆยกแรกเหมือนจะระวังตัวแจอยู่ครับวัดระยะ อย่างเชิงกันไปตามภาษานักมวยยกแรกครับมวยไทย5ยกครับ นี่ฮะขวาปักเข้าไปครับทางด้านพายุทราย ต่อยซ้ายบ้างครับดอกไม้แดง หมดยกที่1ครับ ให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ ภาพช้าครับ ปรับระยะแล้วครับยกแรกครับขวาดอกนี้ครับของพายุทราย ก่อนจบยกที่1แล้วฝากที่ระลึกไว้ก่อน เชื่อแน่ว่ายกนี้ไม่ดูใจกันมากแล้วนะครับ ของดี อะไรที่ว่าดีๆก็ประเคนออกมาครับหมัดเท้าเข่าศอกยกที่2ครับมวยคู่ที่2ดอกไม้แดงหนองบัวลำพูครับแดงน้ำเงินพายุทรายครับ จากกำแพงเพชรครับแต่ซ้อมอยู่เพชรบูรณ์เอาเตะซ้ายแล้วเตะซ้ายคืนเอาแล้วหนักแรงๆแล้วครับหมัดชิดบวกเลยตอนนี้ครับ
เอาครับประเภทต้นจัดทั้งคู่ครับ ขยับโยกไว้ซ้ายมา แล้วก็เบิ้ลซ้ายอีกทีครับเสียหลักเลยครับพายุทรายโดนเข้าไปดอกไม้แดงเตะซ้ายมาตัดล่าง ขยับไปแม่ถีบไปก่อนครับทางด้านพายุทราย ยังดูสูสีคู่ขี้กันอยู่ครับ
ยังไม่จากยังไม่ห่างครับจังหวะใครจังหวะมันแล้วครับคนละแบบคนละทางออกเป็นโดนแล้วครับพายุทรายพยายามจะเตะต่อยบ้างครับ พายุทรายนั้นมีขวาดอกไม้แดงมีซ้ายมาแล้วครับขวา ของทางด้านพายุทรายเตะไปคืนมาครับเตะซ้ายบ้างดอกไม้แดงวืดจังหวะหลังครับ
ขยับเดินไปนะครับ ดอกไม้แดงนี่ก็เป็นอีกเจนหนึ่งนะครับของดอกไม้แดงครับ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไปไหนเลยนะครับลูกศิษย์ของผอ.ไก่ก็เคยชื่อดอกไม้แดงเหมือนกันครับ ไล่ขากันอยู่ แยกออกมาครับ ซ้ายนะครับซ้ายกับขวาครับ ถีบซ้ายเอาไว้ครับพายุทราย หมัด 1-2 อุ้ยแข้งขวานี่เกือบไป
ยกไว้ครับ สร้างจังหวะหมัดซ้ายกระแทกไปครับศอกซ้ายครับศอกอีกทีนึงครับดอกไม้แดงครับ โอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับพายุทรายยังไงดีครับโอ้ไปรับซะเยอะครับ ชุดเมื่อสักครู่ตีคืนครับพยายามเด้งตีคืนพายุทราย
เห็นแล้วครับจุดอันตรายสัญญาณของดอกไม้แดงครับหมัดซ้ายนี่แหละครับ มีหมัดซ้ายมีศอกแกมด้วย เตะขวาอัดเข้าไปครับกระแทกหมัดขวาวัดระยะครับดอกไม้แดง วัดระยะด้วยหมัดขวาแล้วหมัดซ้ายของจริงครับเตะซ้ายไปครับเอาขี้แทงครับ เหลี่ยมเข่ามา ต่างคนต่างฝืนอยู่แล้วครับเหลี่ยมเข่ายังตีกันไม่ถนัดเท่าไหร่
โรจนวัฒน์สมศรีนะครับแยกออกมาครับ มาสร้างจังหวะสู้กันใหม่นะครับ หวดไม่หวดครับซ้ายกับขวาครับพยายามออกซ้ายหน้าโอ้เตะขวาแม่แข้งนี้แน่นครับ ต่อยซ้ายสองหมัดเลยนะครับ หมัดซ้ายครับทางไปตีเข่าเข่าซ้ายโต้มาครับจากพายุทราย
ตีครับตีแล้วคาไว้ครับเอาครับต่อยครับ จังหวะเหมือนมีเกี่ยวเชือกเล็กน้อยครับเด้งตีครับทางด้านดอกไม้แดง
กรรมการก็ปล่อยให้ตีแล้วครับ อยู่ข้างเชือกครับอ๋อลุยต่อครับยกสองอยู่เห็นอาวุธกันแล้วครับเตะขวาไปพายุทรายถีบขวา ดอกไม้แดงจี้เข้ามาครับ ง้างจะต่อยหมัดซ้ายครับดอกไม้แดงนี่มีหมัด โยกหลบได้ครับจังหวะนี้ในช่วงปลายยกที่สองแล้วครับตอนนี้จี้เข้าไปครับดอกไม้แดงโอ้ยบวกหมัดบวกศอกหมดยกที่สองพอดีเลยครับ
หรือว่าจะสั่งตัดและก็ติดแบรนด์ของตัวเอง ก็ติดต่อไปที่กระเป๋าลิงกี้ได้เลยนะครับโทรศัพท์ก็ 0920656666 ขอบคุณกาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราโฟกัสคอฟฟี่สายยางสยามช้างทองสายยางเด้งไม่หักงอทนรถเหยียบก็ไม่แตกสนใจติดต่อสั่งซื้อ 0811399618 หรือใน Lazada Shopee TikTok ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC และผลิตภัณฑ์ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาแล้วก็เสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรด3เท่าลดล่อนป้องกันราดำ
ยกที่3ครับหนองบัวลำพูกับกำแพงเพชรครับ ดอกไม้แดงกางเกงสีแดงครับหนองบัวลำพูน้ำเงินกำแพงเพชรให้ซ้อมอยู่เพชรบูรณ์ เลาะอยู่ข้างเชือกกับโรจนวัฒน์สมศรีดึงออกมาแซะออกมาเอาเละกะหน่อยฮะผ้าประเจียด ตั้งเข้าไปครับซ้ายกับขวาจังหวะใครหลุดไม่ได้ถึงตัวแล้วครับเหลี่ยมเข้ามาออกแรงนะครับยกนี้ฮะเป็นยกที่ใช้แรงแล้วครับหาเหลี่ยมตีกัน ยังตีไม่ถนัดยังตีไม่ถนัดเอาเสียบเลาะอยู่ข้างเชือก
แล้วมาซอยเข่ายิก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 นะครับ ก็ตีกันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับโรจนวัฒน์สมศรีก็เลยต้องแยกออกมาครับ เพื่อมาสร้างจังหวะกันใหม่นะครับเตะซ้ายไม่โดนครับโดนแข้งขวาของพายุทรายถีบเอาไว้หมัดขวาหมัดซ้ายไม่เข้าเป้าอีกครับ
โอ้ดูวันนี้มุ่งมั่นดีเหลือเกินครับเอาครับเจอแข้งขวาพายุซ้ายเข้าไปครับเตะตัดล่างครับซ้ายมาขวาคืนขยับขยับเตะซ้ายขึ้นมาซ้ายคืนครับ โอ้ยังเป็นไปได้ครับยังเป็นไปได้ทุกอย่างครับต่อยมาขวาคืน
เลือกเล่นดักแข้งขวาครับพายุทรายเตะขวา ต่างคนต่างไม่บังแล้วครับอ๋อล็อกเหลี่ยมเข่าตีกันไม่ค่อยถนัด เหลี่ยมเข่านี่กันอยู่ครับพายุทรายเอาละครับจังหวะดักเตะขวาของพายุทรายดูครับ ต้องไม่หลุดต้องไม่หลวมครับดอกไม้แดง หลุดได้โดนตลอดแล้วครับแข้งขวานี่ฮะเอาอีกแล้วครับเตะบนก็เตะล่างคนละทีเตะขวาอีกแล้วครับนี่ฮะ
หมัด 1-2 ครับแล้วก็ถึงตัวครับ จับดีครับจับดีอยู่ในเหลี่ยมข้างนอกตีเข่าขวาได้ทีหนึ่งครับ โรจนวัฒน์สมศรีแยกออกมา แล้วเดินต่อนะครับดอกไม้แดงเตะพับในเตะขาครับดอกไม้แดง เตะขาครับพายุทรายเตะขวาคืน
ขยับมาซ้ายครับขวาคืนครับเตะขาครับทางด้านดอกไม้แดงเน้นที่ขาขยับหมัดซ้ายมาเจอเข่าคืนไปครับแล้วก็ตีห่มๆไปครับทางด้านพายุทราย
อย่าเจ็บให้เห็นนะครับเจ็บให้เห็นออกอาการให้คู่ต่อสู้เห็นไม่ได้ครับ ดอกไม้แดงแกเล็งขาอย่างเดียวดูครับแกเหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแกต่อยหมัดข้างบนสั่นศอกอีกตี อ๋อพายุทรายกอดดันติดเชือกเข้าไว้
แยกออกมาครับ หันไปมองทีมงานครับปรึกษาทางสายตาหน่อยว่าเอายังไงดีลูกพี่พอไก่สั่งให้เดินต่อนะครับไปโดนแข้งขวาของพายุทราย ตีเข่าซ้ายแต่ว่าไปโหนซะนะครับทำให้กรรมการก็เลยจำเป็นต้องมาแยกเร็วครับ
ขยับมาครับเอาครับ ดูแลอุปกรณ์นิดหนึ่งครับเตะขวาขวาครับหมัดขวาสวนขึ้นมาดอกไม้แดงต่อยครับเจอเตะขวาพายุทรายสับศอก ตีครับวงใน ตั้งคืนแล้วก็เสียบคืนไป
ลูกตั้งลูกขวางจังหวะสองครับมาลงทุนต่อครับดอกไม้แดงเอาหมดยกที่สามครับ การบ้านงานเข้าแล้วครับพักให้น้ำ
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับก็ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ก็โดยการสนับสนุนของ Toyota K Motor นะครับอยากได้รถทุกรุ่นของ Toyota ครับซึ่งเป็นรถมหาชนอยู่แล้วนะครับก็สามารถติดต่อไปที่ Toyota K Motor ได้เลยนะครับบริการหลังการขายดีเยี่ยมนะครับโทรศัพท์ก็ 026626555 หรืออยากจะได้สิทธิพิเศษมากยิ่งขึ้นก็ติดต่อไปที่ทีมงานเกียรติเพชรนะครับเจอหน้าโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรก็ประสานงานไปได้อีกทางหนึ่งครับสำหรับ Toyota K Motor ขอบพระคุณ SKS Empire ครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับโลกปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพและ Compact Brake เบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือก Compact Brake
เอาครับมาดูกันต่อครับคู่ที่2ของการถ่ายทอดสดครับ เช็ดหน้าเช็ดตาครับ พายุทรายกับดอกไม้แดงครับ ยกที่4ครับลุยกันต่อครับเตะขวาครับพายุทรายขวาหลุดอีกทีหนึ่งรวบถึงตัว ตีครับตีมาตีคืนครับ ยัดมาครับดอกไม้แดงเจอศอกครับเตะซ้ายครับจากพายุทราย
ลูกฮึดครับลูกฮึดสร้างความชัดเจนให้ได้ครับเตะซ้ายเข้าไป ดอกไม้แดงตีดอกไม้แดงตีเหน็บเหน็บครับพายุทรายพยายามยกป้องเอาไว้ครับ ผมน้ำเงินทีมเสียโชติทีมเสียเต๋าลาดมาเข้าครับเตะขวาก่อน แทงเข้าซ้ายฮะแทงเหน็บเหน็บครับยังไม่จะด้านและแทงซ้ายครับพายุทรายแทงซ้ายคำและแทงซ้ายสอยทีเหมือนกันพยายามจะโต้กลับเหมือนกันครับดอกไม้แดง
ทีมงานสั่งให้ขวางนะครับ ตีขวาอาจเข้าไป เป็นไปได้หมดนะครับเวลามันยังเหลือเยอะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรับรองว่าสนุกพลิกไปพลิกมาแน่ครับแต่มันพลิกเข้าทางใครเท่านั้นเองครับเตะแขนโอ้โห เอาแล้วก็ไปแม่เชือกไม่เอาเชือกไม่เอาแยกออกมา
เอาครับลากมาก่อนแยกมาก่อนครับ ว่ากันใหม่ครับกลางเวทีดอกไม้แดงออกมาเดินครับแข้งขวาครับพายุทรายถีบไปก่อน ขยับขยับ ตีครับดอกไม้แดง ตีแล้วกันไว้ครับตีขวาขึ้นไปแล้วปิดจังหวะนี้โอ้โหเกือบตกเวที
โอ้สองช็อตเลยครับพายุทราย ช็อตแรกก็เตะข้างล่างคงเคงในช็อตนี้ครับแทงโอ้นี่จังหวะช็อตนี้ก็โอ้ลุกช้าเลยครับดอกไม้แดงเอาลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นไล่เข้าไป มาดูครับพายุทราย อยู่ข้างเชือกอีกแล้วครับ
แยกออกมาครับ โรจนวัฒน์สมศรีและเตือนทั้งคู่นะครับโอเตะขวาสูงครับดันเข้าเชือกตีเข่าขวาครับดอกไม้แดง เอาละครับเอาละครับปลาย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 ขอคืนบ้างครับปลายปลายขอคืนบ้างครับ โอ้ ต้นเป็นของนายปลายผมขอ ต้องต่อเนื่องนะครับต้องต่อเนื่องครับซ้ายไปหรือขวามาก่อน คนหนึ่งต่อยตอบแลกกันเตะครับ เตะซ้ายครับเตะขวาคืนครับพายุทราย
เอาครับวงในตั้งไว้ก่อนครับพายุทรายเตะหลุดมาแข้งขวาครับพายุทราย ซ้ายมาครับเกี่ยวสับศอก ยังครับ แล้วขวางไว้แล้วแม่ยังตีไม่ได้
โอ้เกมเบียดคู่ขี้สูสีแล้วบีบหัวใจกองเชียร์ด้วยครับ อย่างนี้บีบหัวใจกองเชียร์แล้วครับเพราะว่ามันเบียด ขวามาซ้ายคืนโอ้อยู่ที่จังหวะของอ้าวอีกแล้วครับโอ้ลูกจบ ล้มบ่อยเหลือเกินครับทางด้านดอกไม้แดง
ไม่เป็นไรครับล้มแล้วลุกครับลุกขึ้นมาเร็ว มีอีกไหมครับช่วง20วิสุดท้ายครับเตะขวาเอาไว้ ขยับ เตะตัดล่างครับพายุทรายตั้งแขนครับแขนเข่าครับดอกไม้แดงก็ตีคืน
โอ้โห โอ้ดูครับยังอีลุงตุงนังกันอยู่ครับ แกะออกมาแล้วก็หมดยกที่ 4ทั้งคู่ครับภาพช้าครับ ยกที่ผ่านมาครับตีครับดอกไม้แดงครับ แต่พยายามขวางแล้วตีคืนครับจากธนพายุทรายครับ ไปตัดล่างล้มลงไปครับแม่ช็อตนี้เสียหลักเล็กน้อยครับ พยายามบิดมาแล้วเกือบตกเวทีครับ
อ๋อนี่ก็ล้มคลืนเลยครับ มาเตะซ้ายกับฮุกซ้ายครับบวกกัน นี่วืดครับดอกไม้แดงพอวืดก็มายังเตะไม่เข้าเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะนี้ครับอีกแล้วก่อนจบครับ ล้มคลืนลงไปทั้งเรือนร่างแล้วครับสำหรับดอกไม้แดง ยกสุดท้ายแล้วครับ3 นาทีคุณป๋องจบยกนี้ไม่มีแก้ตัวแล้วครับ
ถ้าเกิดจะแก้ตัวก็ไปแก้ตัวใน คู่ต่อไปแหละครับยกต่อไปไอ้หมายถึงว่าไฟต่อไปครับมาแลกแข้งกัน สู้กันต่อครับตีเข่าขวาไปขวาโต้มาครับ ต่างคนต่างตีต่างคนต่างตี ซ้ายครับขวาคืน แยกครับโรจนวัฒน์สมศรีครับแม่แยกต้องแยกให้ขาดนะครับกรรมการไม่งั้นก็จะมีแถงไปอย่างเงี้ยครับ
เอาครับเตะตัดล่างเตะขวาครับพายุทรายดอกไม้แดงเดินครับเดินแล้วเตะซ้ายเจอแข้งขวาซ้ายขึ้นไปครับดอกไม้แดง
เร่งเข้าไปเร่งเข้าไปดอกไม้แดงเอาละครับพอเต้นเต้นนี่แม่พายุเอาเตะซ้ายมาขวาคืน ต้องทีนะครับดอกไม้แดงอาวุธต้องทีครับ เอามาเต้นมาคุยนี่ฮะนี่ฮะจังหวะนี้ครับลูกจบดักเตะและดักแทงของพายุทราย
แยกออกมาครับ ก็โดนกดดันพอสมควรนะครับนี่ครับไปบ่นให้พายุทรายนะครับอย่าไปเกี่ยวเชือกครับ มีผลไม่มีผลไม่ทราบ ขยับเข้าไปดอกไม้แดงเงื้อก็ไม่ออกเหมือนกันครับ ใครเตะใครก่อนครับฮุกซ้ายตีเข่า แล้วก็ เอาละครับ
เสียงเชียร์เนี่ยเหลือเกินนะดอกไม้แดงครับกำลังใจยังมีครับเสียงเฮยังรอเสียงเฮยังรอครับดอกไม้แดง เอาเตะซ้ายเตะซ้ายสุดปลายเท้าเอาอีกเมืองพอไม่มีเมืองพลมาอยู่ขอนแก่นเอาแล้วพายุทรายไม่โต้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ากองเชียร์แน่นเหลือเกินดอกไม้แดง
แยกออกมาครับแยกออกมาครับ สับมือชกต่อ เตะซ้ายมาขวาโต้ครับซ้ายมาขวาคืน ยังครับยังไม่ต้องจบยังไม่ต้องพอครับเตะขาโดยต่อยหมัด และตีเข่ากัน เนี่ยครับ แขนขวาของพายุทรายเนี่ยครับกรรมการก็ต้องบ่นแหละครับ คือถ้าเกิดไม่เกี่ยวเขาก็ไม่บ่นนะครับ เตะขวาไปครับเกี่ยวโอ้โห ลูกนี้ว่ายังไงครับกรรมการ นี่พายุทราย พยายาม สื่อภาษาครับ ให้กรรมการรู้ว่าลูกนี้ผิดหรือถูก กรรมการไม่ว่าอะไรครับ
กรรมการยืนเฉยครับโรจนวัฒน์สมศรี ปล่อยให้เกมมันไหลลื่นแต่นักมวยพอแล้วครับทั้งสองมุม มาเอาอีกหน่อยขวามาซ้ายมาโอ้โห โอ้คู่นี้มีโอกาสเจอกันได้อีกหลายครั้งนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในเวทเดียวกันนะครับ เต้นรอเสียงระฆังแล้วอย่างนี้ครับ
คงจะไม่มีแล้วนะครับ หรือว่าจะมี เอาอีกหน่อยก็ได้นะ มันจะเป็นไรไป สับครับโรจนวัฒน์สมศรีครับหมดยกครับเอาละครับคราวนี้ก็มาลุ้นผลการแข่งขันกันครับธนาชัยจำนงครับ รัติการมานะยุทธการแสงสีครับ
บนเวทีโรจนวัฒน์สมศรีครับ เป็นนายตำรวจครับ ทำหน้าที่บนเวทีอย่างเดียวคะแนนข้างล่างดูก่อนแล้วครับก่อนจะชูไปไหน จะไปที่หนองบัวหรือไปที่กำแพงเพชรครับ ไปมุมแดงครับ ดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปู ได้รับการชูมือชนะคะแนนพายุทรายโชติบางแสนไปนะครับคู่นี้ฮะ ยังคาใจต่อแล้วครับมีโอกาสเจอกันภาคต่อไปสำหรับคู่นี้ครับ เดี๋ยวเรามีภาพไฮไลท์ให้ชม
เดี๋ยวมาดูกันครับไฮไลท์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับโอ้โห สำหรับคู่ที่2ของรายการครับ นี่ครับจังหวะบิดมาเกือบตกเวทีครับ ยกที่4ครับเตะตัดล่างครับ ล้มหลายครั้งเหมือนกันครับ เตะขวาไปครับของพายุทรายดึงหลบแล้วก็แข้งขวาครับ นี่ครับล้มอีกทีนึงครับ แต่ยกสุดท้ายนี่ออกมาเร่งครับเตะซ้ายซ้ายคืนครับ นี่ครับบล็อกได้แล้วก็มาเอาคืนครับ รวบไว้แล้วก็ตีครับหมัดขวาครับ วงในครับตีครับ สับศอกแล้วก็นี่ครับช็อตนี่ที่ว่ามีปัญหาครับแต่สุดท้ายก็ชนะคะแนนไปครับทางด้านดอกไม้แดงครับ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งดีๆที่น่าสนใจกันครับ